ในยุคปัจจุบันนะครับใครๆก็จัดโต๊ะคอมกันและหนึ่งในอุปกรณ์จัดโต๊ะคอมที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนสนใจและอยากจะมีก็คือขาตั้งจอนะครับเพราะว่าอย่างตัวนี้ครับจอ Monitor ทั่วไปขาตั้งก็ประมาณนี้นะครับจัดวางก็ยากนะครับยกย้ายก็ยากบางคนอาจจะโต๊ะ กับเรื่องของการนั่งการความส่วนสูงอะไรเงี้ยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นขาตั้งจอจึงเป็นอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่ามีความจำเป็นอย่างมากในปัจจุบันแต่ว่าขาตั้งจอส่วนใหญ่ราคาก็ 2-3 พันนะครับหรือว่า 3-4 พันขึ้นไปหลักหมื่นก็มีนะแพงมากๆเลย แต่วันนี้นะครับมีขาตั้งจอที่ผมสำรวจมาแล้วว่าเป็นขาตั้งจอที่ยกสูงต่ำได้ถูกที่สุดในท้องตลาดยกแบบไฮดรอลิกนะไม่ใช่แบบขาตั้งแข็งอย่างนั้นนะครับก็ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 495 บาทนะวันที่ทีมงานซื้อมานะอาจจะมีขึ้นลงนิดหน่อยนะครับสั่งมาจาก JD Central นะครับกล่องล้นมากๆเลย เป็นแบรนด์ Joy Worker เช่นเดียวกันกับโต๊ะยกสูงต่ำได้นะครับแล้วก็โต๊ะสูงต่ำไฟฟ้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวทีมงานลงลิงก์ไว้ให้นะครับใครสนใจก็ไปดูกันได้กล่องล้นนะครับไม่มีอะไรก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับสั่งมาลองดูก่อนอันนี้ก็มีคู่มือนะครับการติดตั้ง หน้าตามันก็เป็นขาตั้งแบบไฮดรอลิกนะครับสเปคหลักๆก็คือรองรับจอภาพ 15-27 นิ้ว VESA ขาล็อกเป็นแบบ 75x75 และ 100x100 นะครับน้ำหนัก โหลดสูงสุดอยู่ที่ 6.5 กิโลกรัมเดี๋ยววันนี้ทีมงานจะลองให้ดูนะครับว่าตัวนี้ขนาด 24 นิ้วกับตัวนี้ขนาด 34 นิ้วนะครับซึ่งเยอะกว่าสเปคที่ระบุไว้เนี่ยมันจะรับไหวหรือเปล่านอกนั้นก็มีคู่มือการบอกว่ายกสูงต่ำได้ประมาณไหนอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็มีขาตั้งน็อตแล้วก็มีตัวที่รองตัวโต๊ะนะครับเพราะว่าโต๊ะบางตัวเนี่ยต้องใช้ตัวขารองด้วยไม่งั้นเดี๋ยวโต๊ะเป็นรอยนะครับแล้วก็ถ้าโต๊ะใครบางเกินไปผมแนะนำว่าอาจจะต้องหาแผ่นไม้หรืออุปกรณ์อื่นๆมารองไว้เพื่อให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับนอกนั้นก็ ลืมระวังมันกระแทกปาก การติดตั้งต่างๆนะครับก็ปกติครับไม่มีอะไรพิสดาร ก็ขาตั้งหลังจอมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นฐานรองนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับการติดตั้งจอแล้วก็ น็อต6แฉกนะครับฐานรอง อันนี้ก็เป็นขายึดกับโต๊ะนะครับก็ หนาประมาณนึงนะครับเราทำให้สามารถรองรับกับโต๊ะที่หนาๆได้ผมว่าอย่างโต๊ะตัวนี้ ใช้งานได้แน่นอน ส่วนถ้าโต๊ะใครหนาๆจะต้องดูเรื่องส่วนต่างตรงนี้ผมว่าอยู่ประมาณสัก10 เซนได้นะครับแต่ว่ามันมีด้านหลังนะสามารถปรับได้อีกระดับหนึ่งเพื่อโต๊ะใครสูงเกินไปนะครับสุดท้ายก็คือพระเอกของเรานะครับ ที่ตกใจไม่ใช่อะไรตอนแรกนึกว่าหนักกว่านี้น้ำหนักเบามากครับเบาแบบถือ2นิ้วได้อะตอนแรกนึกว่าหนักนะครับแต่ก็เข้าใจกับราคา 495 บาทนะครับขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงการใช้งานนะครับก็ เนี่ยเขารัดมาให้แล้วเพราะว่ามันเป็นไฮดรอลิกนะครับเวลาแกะก็ต้องหาวิธีหาโอเคบีบนิดนึงครับแล้วก็แกะออกมา อย่างที่บอกครับระวังมันกระแทกปากนะครับมันก็จะค่อยคลายเห็นป่ะมันจะดีดขึ้นมานะครับการปรับสูงต่ำก็คือสามารถกด บัดบิดอย่างนี้ได้นะครับบิดซ้ายขวาได้ แล้วก็กดต่ำผมลองกดให้ดูนะครับ ประมาณนี้ก็อันนี้เป็นโช้คไฮดรอลิกนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีจอเนี่ยมันจะ slow กว่านี้เยอะนะครับมีโช้คไฮดรอลิกอยู่ ก็ค่อนข้างแข็งแรงประมาณหนึ่งแล้วก็ข้างบนนี่คือรองรับ VESA จออย่างเงี้ยจอ Monitor ทั่วไปรับได้นะครับหรือว่าจอไซส์ใหญ่พวกนี้อะไรอย่างเงี้ยรับได้หมดนะครับ บิดซ้ายขวาได้ก้มเงยได้นะโอเคประมาณนี้ ขอติดตั้งดูหน่อยสิ การติดตั้งนะครับก็ จะมีน็อตยึดนะครับแล้วก็เสื่อมประมาณนี้แล้วก็ข้อดีของมันก็คือตรงนี้สามารถเก็บสายไฟได้มีร่องอยู่นะครับเก็บสายไฟเข้าไปใต้นี้แล้วก็ข้างหน้าสามารถแกะได้ ให้เป็นรูน็อตออกมาได้นะครับจริงๆมันแนะนำน่าจะให้ถอดตรงนี้ออกเลยนะครับแต่ก็ แล้วแต่สะดวก ขอถอดแล้วกันเพราะว่าถ้าไม่ถอดมันจะไขยาก อ๋อ มันเป็นไกลอย่างนี้แล้วก็สไลด์ลงได้เขินเว้ย โอเคประมาณนี้ วัสดุหลักๆก็เป็นโลหะนะครับผมว่ามันก็แข็งแรงดียกเว้นฐานตัวเนี้ยเป็นพลาสติกแต่ว่าตัวแกนต่างๆก็เป็นโลหะนะครับ โอเคเรียบร้อย ก็การวางครับก็ อย่างตรงนี้ครับจะมีน็อตเราก็ให้สไลด์นี่ลงไป สำหรับโต๊ะแล้วแคบแล้วก็เปลี่ยนล็อกนี้นะครับแล้วก็ ไขให้มันอีกขั้นหนึ่งเล็กๆแน่นๆสักอันหนึ่งโอเค ครับอันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับพร้อมติดตั้งแหละ อันนี้ผมแนะนำนิดนึงครับคือข้างในเนี่ยมันจะมีพวกให้เก็บสายได้นะครับ จะเก็บสายได้ก็คือเราสามารถมัดสายจอติดกับช่องพวกนี้ได้เลยนะครับช่องนี้แล้วก็ด้านหลังนี่ นี่คือเป็นช่องโปร่งๆนะครับไว้สำหรับเก็บสายได้ด้วยต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้ผมแนะนำถ้าใครกลัวโต๊ะเป็นรอยนะครับให้ติดไอ้ตัวนี้ฐานตัวนี้ลองก่อนนะครับ ก็จะเป็นกาวยาง 3M นะครับ สามารถติดไปได้เลย อันนี้ก็จะติดตรงขาตรงนี้นะครับแล้วก็ เป็นติดตรงฐานอันนี้เดี๋ยวผมไม่ได้แปะแล้วกันขอที่ต่างเอาไว้เพราะว่า เดี๋ยว น่าจะต้องขยับย้ายอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ติดฐานด้านล่างคือเดิมๆเนี่ยนี่คือยังไม่ไขนะครับก็พอวางได้อยู่ แล้วก็บิด เรียบร้อยครับมา ก็ เราสามารถกดนี่ประมาณนี้ได้ถ้ามี ต่อมาครับเราลองติดตั้งจอดูผมขอลองกับตัวจอ 24 นิ้วก่อน การติดตั้งนะครับก็ถ้า จอลักษณะนี้กลัวจะติดเป็นรอยนะครับผมแนะนำว่าให้ใส่ฐานจะมีฐานมาให้มาด้วย น็อตนะครับจะมีแบ่งเป็น2ไซส์นะครับถ้าเราติดฐานรองนะครับก็ แนะนำว่าเป็นไซส์ยาวแต่ถ้าเราไม่ติดฐานรองก็เป็นแบบไซส์สั้นนะครับไม่ต้องติดฐานรองก็ได้ผมขอไม่ติดฐานรองแล้วกัน ลองกะดูนะครับ จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยคือมีร่องเกี่ยวไว้ นี่คือเป็นรอยแบบ100 คูณ 100ถ้าลักษณะนี้จะง่ายกว่าตรงที่ เราใส่น็อตเข้าไปก่อนได้เลยครับ คือตัวขาตั้งจอตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้าง ใส่ใจกับการติดตั้งนะครับ เพราะปกติเนี่ยเราจะติดตั้งอย่างเงี้ยจะยาก เพราะว่ามันจะไม่มีรูร่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดู เราสามารถแปะอย่างนี้ไปได้ก่อนเลย เนี่ย นี่คืออยู่แล้วนะครับ เพราะถ้าเป็นจอทั่วไปตรงนี้มันจะปิดไว้ เราต้องมานั่งถือเงี้ยแล้วก็ไข แต่ถ้าอันเนี้ยเราก็สามารถ ไขตรงนี้ได้เลย แล้วก็ ที่ต่างว่าน็อตล่างสักตัวแล้วกันให้มันแน่นหนา นี่ครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วสำหรับขนาด 24 นิ้วนะครับ ถ้าเรากดเมื่อกี้โช้คมันจะดีดขึ้นนะครับ ถ้าเรากดอันเนี้ย มันก็อยู่กับที่เลย สมมติเราอยากนั่งเตี้ยๆหน่อยนะครับ เราก็สามารถติดพื้นได้นะครับ เห็นป่ะ คือข้อเสียนิดนึงก็คือ ถ้าสมมติเรากดน้ำหนักเกินมันก็จะตกไป นะครับ จะติดพื้น แต่ถ้าเราต้องการยกขึ้น มันก็ยกได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็หมุนได้ ก้มได้ เงยได้นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมลองสาธิตข้างหลังดูนี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมุนซ้ายขวา ข้อดีของมันก็คือสมมติถ้าใครใช้โต๊ะยกไฟฟ้านะครับ บางทีมันอยู่ไม่ได้อยู่ในระดับสายตา อาจจะสูงไปเตี้ยไป เราสามารถกดปรับระดับตรงนี้ได้ ผมว่ามันก็สะดวกดีนะสำหรับใครที่ต่อคีย์บอร์ดเมาส์แยกหรือว่าใช้โต๊ะที่มีขนาดใหญ่ อันนี้สำหรับจอขนาด 24 นิ้วนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย ตามสเปคมันรองรับแค่ 27 นิ้ว เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไปใช้ของ Xiaomi X ตัว Curve Monitor 24 นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ย 495 มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อย่าถามผมว่าผมก็ไม่รู้ตอนเนี้ย เพราะนี่คือลองไปพร้อมกัน จอ Xiaomi นะครับ เขาจะแถมตัวฐานตัวนี้มาให้นะครับ ผมแนะนำว่า ถ้าเราติดฐานตรงนี้แล้วเราก็ไม่ติดตัวรองแล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครขี้เกียจไม่อยากติดฐาน หรือว่ากลัวด้านหลังมันยื่นออกมาเกินไป ก็สามารถต่อตรง กับตัวจอได้โดยไม่ต้องใช้ฐานนะครับ อันนี้ผม ใช้ฐานรองช่วย เพราะว่า ขาตั้งบางตัวเนี่ยมันไม่เหมาะกับจอ curve เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็สูตรเดิมครับ เราก็ ติดน็อตก่อน2ตัว เรามารุ้นไปพร้อมกัน โอ้จอนี้จะประมาณสัก 7-8 โลอยู่ โอเค น่าจะเชื่อแต่คนนี้พอทราบแล้วครับว่าได้หรือไม่ได้ ผมขอให้มันแน่นๆแป๊บหนึ่งจะได้รู้ว่ามันงุ้มขนาดไหน ก็ ไม่รอดครับ เห็นชัดๆเลยผมลองดูได้ ไม่รอดครับคือน้ำหนักตัวจอเนี่ยตกทันที เนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าขาตั้งตัวนี้ก็คือด้วยราคาของมันนะครับ ผมว่า495 บาทได้ ระดับพวกน้ำหนักจอสัก27 นิ้ว24 นิ้วผมว่าพอแต่ถ้าเป็นเสี่ยวมี่อย่างเงี้ยผมว่าไม่น่ารอด จากการทดสอบของเรานะครับจอ Xiaomi 34 นิ้วตัวนี้นะครับกับขาตั้ง 495 บาทไม่รอดครับก็เป็นตามสเปคครับที่บอกว่ารองรับได้ตั้งแต่จอ 17 นิ้วถึงกระทั่งจอ 27 นิ้วนะครับเพราะตัวนี้34 นิ้วผมว่ามันก็คงจะใหญ่ไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจอเนี้ย 24 นิ้วเนี่ยคือผมว่ามันแมทช์เป็นอย่างดีนะครับเรื่องของน้ำหนักเรื่องของการปรับแต่งแม้จะ พอเรากดเตี้ยๆไปแล้วอาจจะมีร่วงไปบ้างให้พอดีกับโต๊ะนะครับแต่ว่าโดยรวมผมว่าโอเคมากเลยกับขนาดนี้นะครับหรือว่าถ้าใครใช้ 27 นิ้วอาจจะต้องดูจอที่ไม่ได้มีน้ำหนักมากหรือว่าเป็นพวกจอไร้ขอบที่เบาๆหน่อยผมว่าเอาอยู่แต่ถ้าจอหนักๆเกินไปเนี่ยตกแน่นอนครับแล้วก็ข้อดีของมันก็คือสามารถหมุนตั้งได้นะครับบิดยกย้ายได้เหมาะกับหลายๆคนที่ต้องการแบบปรับเรื่องของทัศนวิสัยในการใช้งานจอคอมพิวเตอร์นะครับผมว่าตัวนี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆคนที่อยากจะได้ขาตั้งจอราคาไม่แพงลองใช้งานดูแล้วก็ถ้าอนาคตอยากเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนเป็นรุ่นที่ราคาสูงขึ้นกว่านี้ได้นะครับก็ราคา 495 บาทใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ JD Central นะครับเดี๋ยวทีมงานลงลิงก์ไว้ให้ข้อดีของมันก็คือ 1 ถูกนะครับ 2 ใช้งานได้นะครับยกได้ปรับได้นะครับดึงเข้าดึงออกได้ แต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะไม่รองรับกับจอขนาดไซส์ใหญ่มากนักเพราะว่าเป็นไฮดรอลิกที่ไม่ได้มีคุณภาพดีมากนักนะครับเก็บสายได้ แล้วก็วัสดุนะครับอาจจะดูธรรมดาไปสักนิดหนึ่งก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตละกันแต่ถ้าใครที่คิดว่าอยากได้ขาตั้งจอราคาไม่แพงอยากลองใช้งานดูผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีครับ สุดท้ายนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ